ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี กลับมาแล้วครับ วันนี้นี่เลยเอา Yaris ห้าประตูมาครับ ตัวสปอร์ตนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยดูไฟหน้าไฟใหม่ปะเดี๋ยวก็พาไปรีวิวกันนะครับ Yaris ตัวนี้ Yaris ห้าประตูตัวเครื่อง พันสองร้อย นะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ นี่ดูไฟหน้าไฟหน้าใหม่ สวยงามมากกันชนใหม่กริบเลยตัวนี้สวยๆ งามๆนะครับ รถสีบรอนซ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ล้อ นี่เลยปัดเงาดำตัวใหม่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวตัวนี้อ่ะไล่ไปนะครับ หูกระจกจะเป็นสีดำตัวสปอร์ต ไล่มาจะมีสเกิร์ต ตัวนี้ครับ ติดมาจากโรงงานนะครับ ผมสวยๆใสๆเลยสเกิร์ตรอบคันตัวนี้ เป็น Yaris ห้าประตูที่สวยงาม สีบรอนซ์ถูกทุก อะไรนะ ทุกอะไรนะพวก
ทุกโฉลก
ทุกโฉลก เออเนี่ยแหละแจมแจมห้าประตู สวยๆ ใสๆนะครับ อ่ารอบคัน insert กันเข้าไปนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไร อ่า มาเร็วๆ ง่ายๆนะครับเร่งด่วน คันนี้ลูกค้าติดจองเรียบร้อยรอปล่อยรถพรุ่งนี้นะครับพอดีก็ไม่ได้ว่างมารีวิวนะครับ ตัวนี้ จะปล่อยรถแล้วพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับผมก็เอามารีวิวให้พวกพี่ๆได้เห็นหน่อยครับ บางทีผมไม่ได้เอามาลงเนี่ยแหละ เอามาลงก่อน ก่อนที่จะรับรถนะครับพรุ่งนี้มาพาไปดูเปิดฝาโปร่งดูห้องเครื่องก่อนอ่ะว่าเป็นอย่างไร เอ๊บ อ่า สวยแจ่มการันตีเชื่อใจก็ได้นะครับ คัดแต่รถสวยๆแจ่มๆมาให้การันตีไม่มีชน สวยๆเลยนี่ รอส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับพรุ่งนี้นี่ฝากระโปรงเดิมๆซีลเดิมติ๊กเกอร์เดิมนะครับน็อต ฝาโปรงไม่มีขยับสไตล์เดิม สวยๆ แก้มสวยไม่มีชนการันตีแอร์แบ็ก เอ บี เอส มีให้ครบ เครื่องตัวใหม่นะครับพันสอง วี วี ที ไอ E แม่มี E ให้มันอีกสวยงามแน่นอนลูกค้าสนอกสนใจก็ชอบติดต่อมาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวก็พาไปดูภายในกันว่าเป็นอย่างไร ตัวนี้เลยภายในสวยๆ งามๆเลยนะครับผม นี่ ภาพ เป็นไง สวยใสตัวสปอร์ตนะครับโอ้อืม ก็มันไม่มีอะไรมากครับ ยาลงยาริสก็มีให้พร้อมในตัวนี้ออปชั่นพร้อมนะครับ กล้องถอยหลังมีแอร์แบ็กมีนะครับผม อ่า ตัวนี้กล้องถอยหลังมีใช่ไหมอ่ะลองเข้าไปใส่ดูอ่ะตากล้องอยู่ข้างหลังเลยไปอ่าเข้าข้างหลังเลยนี่เป็นไงเบาะหนังนะครับ มีให้พร้อมมาขึ้นมาแล้ว ตัวนี้นะครับ มีคำเตือนนี่ ภาษาเรากดต่อเนื่องไปเลยนี่ ตัวนี้นะครับป้ามเกียร์ถอยหลังมีให้ครบ มองชัดแจ๋ว แอร์เป็นดิจิตอลนะครับผมสะดวกสบาย ดูแลรักษาง่ายเบาะมันเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ ตัวสปอร์ตก็หลังคาจะดำสวยงามมากเบาะหนังแอร์แบ็กมีให้ครบครันสวยๆงามๆอย่างนี้ ไม่ ตัวนี้เป็นไงครับ ไม่วิ่งอยู่ หมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบ กิโลนะครับผมตากล้องเมื่อกี้เป็นไงลองขับแล้ว
ขับดีครับหนึบหนึบ
ขับดีหนึบอืมฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้พร้อมนะครับผมตัวนี้รอส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้แล้วครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้กิ๊บวันนี้สวยกว่านี้แน่นอน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Golf เอ็ม ซี ด้วยนะครับผมตัวนี้แอร์แบ็ก หนึ่ง สองแล้วก็เสานี่ สี่ใบแล้วนะครับผมข้างหลังมีไหมข้างหลังอีกสองนะครับผม
นี่ เสาหลัง
ตัวนี้หกใบเข้าไปแล้วเจ็ดใบครับตัวนี้โอ้โหจะเยอะแยะไปไหนก็ไม่รู้เจ็ดแปดใบเนี่ยครับ
แปดใบแปดใบ
แปดใบใช่ไหม
แปดใบ
โอ้หายห่วงไป
ใต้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 คนนั่งอีก
ตายคนนั่งเองโอ้โหมีให้ครบ
ใต้พวงมาลัยใต้พวงมาลัย
อ่าตรงเบาะเบาะนี้ก็มี
อืม
นี่ นี่นะครับ แอร์แบ็กมีให้หมดโอ้โหเป็นสิบใบได้เลยเจ็ดแปดใบโอ้โหทำไมมีเยอะอะไรขนาดนี้ เป็นไงครับ ครบครันข้างหลัง วางฝาง มีวางของได้ตรงนี้ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับนี่สวยๆงามๆอ่ะไปหน้ารถเลย ง่ายๆเลยนะครับนี่ราคาอยากจะแจ้งให้นะครับผมนี่ใบราคามีแล้ว ขายให้ถูกๆให้โลกจำไปเลยนะครับราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทออกรถเพียงเก้าบาทนะครับผ่อนเดือนละ แปดพันหกร้อย นะครับแปดสิบสี่งวด ดาวเก้าบาทลูกค้ามีงบดาวก็ดาวเพิ่มได้นะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับผมตัวนี้ฝากไปด้วยปี สองพันยี่สิบ ราคาขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัว สปอร์ตนะครับห้าประตูก็ไม่มีอะไรมากฝากพี่ๆช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก๊อฟสวัสดีครับ